โอ้ยตานี้ต้องเอาจอยเอาหน่อยนะตานี้ เฮ้ยบัฟแดงเนี่ยบัฟแดงอย่าขโมยกูอย่าขโมยกู
ตัวเอง
อะไรครับ
ช่วงนี้ตัวเองไม่ได้ทำการบ้านเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเออเออเพื่อนไป การบ้านอะไรที่รักอุ้ยไม่มีอ่ะเขาเรียนจบมานานแล้ว
เองสักหน่อยปะ
ฮะ สักหน่อย ไม่ได้เขาเล่นเกมอยู่ เออ
ตัวเองดูอะไรนี่ดิ
หืม อุ้ยเขาทำอะไรกันน่ะ
ดูดิ
อุ้ยไม่ได้ เล่นเกมก่อนโอ้โหเกือบตายที่รักเลย
ตัวเองดูนี่ดิ
โอ้โห ไหนนั่นน่ะ
เอาแบบนี้เลยได้ปะ
ไม่ได้เขาเล่นเกมก่อนที่รัก
อืมตัวเอง
โอ้ เฮ้ยเราขอเล่นเกมก่อน นั่นแหละเอาสักป้อมก่อนโอ้ยที่รักเขาเล่นเกมอยู่ครับ โอ้ยไปเออไปเอาของโอ้ยมือโอ้โหแล้วทำไมมือเป็นอะไรสั้นขนาดเอ้ยยังไม่ใช่มือตีนี่หว่าโอ้ย
ตัวเอง
โอ้ยเยี่ยจะเอาออกของอะไรแก้ดีวะเนี่ย
ตัว ตัวเองไม่สนใจเขาหน่อยหรอ
โอ้ย โอ้ยกางเกงในโยนมันทำไม เออ ป้อมเล็กแตกแล้วทีนี้เขาจะไปตีป้อมใหญ่แล้วนะที่รัก ที่รัก จะมานอนตอนนี้ไม่ได้นะ โอ้โหบิวกูตั้งนานตอนนี้กูเชื่อมแล้วเนี่ยที่รัก ที่รักตื่นก่อนโอ้ย โอ้กูต้องไปเล่นของหน้าคอมอีกแล้วเหรอเนี่ย ที่รักตื่นก่อนแล้วไม่ไหวแล้วที่รัก ฝากติดตามความสนุกเหล่านี้ได้ที่ช่องเล่นเกมของเราไหม ทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดถูกใจเพจเล่นเกมห้องเราไหม และเข้าไปกดติดตามและกดกระดิ่งใน YouTube ช่องเล่นเกมห้องเราไหม เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของผมด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย จี โอ เอฟ เอ็กซ์ ดอท คอม อยู่เคียงข้างคุณตลอดเส้นทางการลงทุน ร้านอาหาร วายเฮีย Bar and Bistro Major Cineplex รัชโยธิน Level ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมผู้ชาย สตูดิโอรามินทา สตูดิโอถ่ายโฆษณา ภาพยนตร์และจัดอีเวนต์ ค่ายเพลงมโหรีมิวสิก และ Lantern Lab Production